สาม สี่ ห้า
สวัสดีครับพบช่อง KC Channel อีกแล้วครับครับก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับก็คลิปนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับมาชมเครื่องไฟขยายเสียงอีกแล้วนะครับครับก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของทีมงานกันเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อทีมงาน น๊อตโปรโมชั่น นะครับ
ครับก็ขอเท้าความนิดนึงนะครับว่าชื่อทีมงาน น๊อตโปรโมชั่น นี่ได้มายังไงครับ
ก็บางทีผมเป็นคนชอบช่วยงานช่วยอะไรเงี้ย คือผมชอบดนตรีชอบเครื่องไฟ ผมก็เลยใช้ชื่อ
ครับผม
น๊อตโปรโมชั่น เพราะว่าโปรโมชั่นเนี่ยมันสามารถ ช่วยได้ทุกอย่าง ทั้งเครื่องไฟดนตรีอะไรทุกอย่างครบวงจรนะครับ
ครับผมครับแล้วนึกยังไงครับถึงมาเล่นอาชีพนี้ครับผม
บังเอิญเป็นคนที่ชอบไฟแสงสีมันสวยอะไรเงี้ย เราชอบเป็นชีวิตจิตใจอะไรเงี้ยครับ
ครับผม ครับ
ก็เลยค่อยๆทำค่อยๆสร้างมาทีละนิดทีละนิด
อืม ครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Power Amp กันเลยนะครับก็พี่น็อตครับ Power Amp นี่เป็นของอะไรครับพี่ตัวนี้
ของ Handmade นะครับ ห้าพันสองร้อย เนี่ย ศูนย์จุดสี่ เนี่ยนะครับ
อืม
มันกำลังวัตต์จริงๆมัน หกพัน วัตต์
ครับผม
เป็นเป็นสี่ channel นะครับ
ก็มีสี่ช่องนะครับ
ใช่ครับ สี่ ช่อง
อืมครับแล้วตัวต่อมานะครับก็เป็นของอะไรครับพี่ตัวนี้
ของตอนนี้มันของประดิษฐ์ แต่ว่าไม่ได้ใช้คือเอามาสแปร์
อ๋อครับผม
จริงๆแล้วใช้แค่สองตัวครับ
อืมส่วน
คือตัวนี้จะใช้เบส ซีกหนึ่งแล้วก็กลางซีกหนึ่ง
ครับผม
ตัวนี้เอา หกร้อย เอส เนี่ย จะทำคับแหลม
อ๋อครับผมแล้วตัวเนี้ยครับพี่น็อตครับ
ก็เนี่ยแหละ มันเป็นแท่นประกอบแปดร้อย
อ
วัตต์
ืม
เอามาไว้สแปร์เฉยๆเพื่อไฟไม่พอ
ครับผม ครับ
เพราะว่ากำลังวัตต์ตัวนี้มันสูง
แล้ว ครับ แล้วส่วนด้านปีครับเป็นปีของอะไรครับพี่ตัวนี้
ของ Heritage
ก็ เรื่องน้ำเสียงนี่เป็นไงบ้างครับพี่ตัวนี้
เสียงมันก็ได้หลายหลายรูปแบบ
ครับ
มันก็มันถ้าจะดีมันต้องครบวงจรต้องมีคอร์สมีอะไรช่วยมัน
อืม
แต่ว่านี่เราเอามาเปิดธรรมดา
ครับ อืมแล้วส่วนเครื่องปรุงข้างบนเนี่ยครับอ๋อเป็นชุดอะไรบ้าง
ก็เอาไว้ควบคุมมอนิเตอร์
อืมครับผม
ใช่
แล้วส่วนด้านข้างๆนี้เออเป็นฮอนของอะไรครับพี่ตัวนี้
ของ เอส เอ ครับ เอส เอ Standard
แล้วคือยังไงครับ
ใช้ตูด เป็นคอเล็กใช้ตูดร้อยห้าสิบ
อืม
ร้อยห้าสิบธรรมดาของไอ้บ้า
แล้ว แล้วคือยังไงครับถึงเอามาตั้งไว้ตรงนี้ครับ
อ๋อเดี๋ยวจะเอาขึ้นข้างบนครับ
อ๋อ
ขึ้นข้างบนขึ้นหอระฆังพอดีเอาลง
หอระฆังนะครับผม
เอาไว้ข้างล่างก่อนไงเดี๋ยวจะขึ้น
ครับก็เดี๋ยวเราไปดูด้านเครื่องเสียงกันต่อเลยนะครับว่า หอระฆังของพี่นะครับเป็นยังไงนะครับผมครับ ครับตอนนี้ก็มาอยู่ด้านหน้าตู้ลำโพงแล้วนะครับก็เป็นตู้ของอะไรครับพี่น็อตตัวนี้
ยูเลเทคครับ
ก็เป็นดอกขนาดกี่นิ้วครับพี่
สิบแปดนิ้วครับ
ก็จำนวนทั้งหมดก็หกใบ
ใบละดอกครับหกดอก
ครับผม ก็ต่อมานะครับด้านบนนะครับก็เป็นเสียงแหลม
ครับของ
ของ
พี สองแปดครับ
กล่องหนึ่งก็หกหัวเช่นกันนะครับผม
ครับ
แล้วหอระฆังที่พี่บ้านนี้ด้านบนนี้เป็นฮอนของแล้วพี่
เอส เอ ครับ Standard ครับคอเล็ก
อืมเป็น
สองตูด
เป็นปากแตรนะครับ
ครับปากแต่ครับ
เอ่อพี่น็อตครับแล้วอย่างปากแตรกับฮอนปากกระโถนนี้เรื่องน้ำเสียงมันแตกต่างกันยังไงครับ
มันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนครับ
ครับผม
คือตรงนี้มันจะเป็นเสียงมันจะเพาะจะพุ่ง
ครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับก็ของเครื่องไฟพี่น็อตนะครับ ก็ท่านใดนะครับสนใจจะติดต่อเครื่องไฟขยายเสียงกับพี่น็อตนะครับก็สามารถติดต่อทางช่องทางไหนครับพี่
เฟซบุ๊ก ได้เลยครับผู้ช่วยน๊อตโปรโมชั่นนะครับ
ครับก็เดี๋ยวผม รูปโปรไฟล์ไว้ให้นะครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับเราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเกี่ยวแล้วก็ฝากเพื่อนๆครับกดไลค์กดติดตามในช่องผมด้วยนะครับครับสวัสดีครับ